ได้เวลาขับไล่ปีศาจแล้ว ใช่ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
มาให้ใส่ซะดีๆนะ
อ่ะฮะ ไม่ ฉันจะไม่ใส่มัน
งั้นฉันจะจูบนายนะ
เอาจริงดิ
2 ชั่วโมงผ่านไป อ้าว นายใส่หูแมวนี่น่ารักนะ เกาหลีใต้
หยุดถ่ายฉันได้แล้วนะ
ก็มันน่ารักนะ รัสเซียฉันตัวอ่อนเหลือเกิน
ฮะ เอ๊ะ อะไรเหรอ อย่ามายุ่งกับลูกของฉันนะเหมียว เอ๊ะ ผมทำอะไรผิดเหรอครับเหมียว พวกนายเป็นตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคทุกคนนะครับตอนนี้อินโดเขาได้สลบไปแล้วนะครับ
ได้โปรดช่วยผมด้วยครับ
อยู่ในนี้ก็ดู
ฉันรวยแล้ว
ใคร
ดีกว่า
ตกลง
ก็ได้
ตั้งเยอะ
นี่มันเกิดบ้าอะไร
ช่วยฉัน
ไป
วะเนี่ย
ด้วย
ข้างนอกน่ามัวแปลกประหลาดซะเหลือเกิน
ใครจะรู้ปะบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย